บ่เบิ่งดีๆ ก็บ่เห็นเด้เห็ดนี่ ย่างผ่านไปก็บ่เห็นมุงยานี่ นี่
กำลังออก ดอกตูมๆ พุ้น
รอให้มันโต
งาม งาม กอใหญ่อยู่จ้า นี่ค่ะ เอามาทั้งยวงเลยเนาะ โอ้ย หญ้าก็หลาย พุ้น หญ้าเยอะเต็มไปหมดเลย พุ้นจ้ะ ส่ำนี้ก็ นี่ ยังสวย เนี่ยค่ะ โอ้ย เบิ่งนะ เกือบสิเฒ่าถิ่มแล้วพี่น้อง เบิ่งเด้อ นี่จ้ะ ดูนะคะ โอ้ย เบิ่งนะ เบิ่งกอจ้ะ พุ้นน่ะ กองามงาม เบิ่งไงพี่น้อง กอนี่สำบาย สวยสวย นี่จ้ะ นี่จ้ะ มานี่ ดอกน้อย โอ้ย บ่น่างัดขึ้นมาเลย โอ้ย สวยงาม สวยงาม โอ้ย อย่างงามเลย หนึ่งกอ สองกอ สามกอ สี่กอ ห้ากอ หกกอ เจ็ดกอ แปดกอ เก้ากอ 10 พี่น้องเอ้ย พี่น้อง เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ ปู๊ด คักนะปีนี้ คักจ้า คักหลายจ้า คัก คักเนาะ พุ้นน่ะ เบิ่งเด้อ ข้อยเบิ่งเด้อนี่ ดำ เรียงกันเป็นตับเลย ดำคือลือ เรียงกันเป็นตับเลยจ้า นี่ เรียงกันเป็นตับเลยค่ะ เปื่อย เริ่มเปื่อยแล้ว แต่ส่องเลยจ้ะ เบิ่งนี่ โอ้ย
จ้า
มันหนาวแล้ว มันก็เลยซ้ำจ้ะ โอ้ย เบิ่งกอจ้ะ พุ้นน่ะ เอ้ย ใหญ่ นี่ งามงาม นี่จ้ะ ว่ามันเริ่มเฒ่าแล้วเนาะ เบิ่งนี่ <laughs> เอ้ย เริ่มเฒ่าแล้ว เห็ดมันเริ่มเฒ่าแล้ว เนี่ย สวยงามขนาด เบิ่งกอ นี่ กอใหญ่เบ้อเลย เบิ่งเลยจ้ะ เอ้ย เบิ่งดอก ป๊าด ตะขาบ ขาเห็ดจ้ะ พุ้นน่ะ ขายาว ฮากก็ยาว เฮ้ย ดูเอานะคะ เนี่ย มันหนักว่าจักโล เปียกฝนจนว่าเกือบเฒ่าแล้ว นี่ โอ้ย <laughs> เริ่มแตก เนี่ย เริ่มจะเหลืองแล้ว นี่นะคะ พุ้นน่ะ จ้ะ โอ้ย โอ้ย อย่างสวย เบิ่งนะ นี่ ก่อนนะคะ สิมาเอาทางนี้ อยู่นี่จ้า โอ้โห ดูสิ ตรงนี้ โอ้ ตายละ โอ้ย โอ้ย ได้ หลุดแล้ว ออกนำมัน นี่จ้ะ นี่ เอาไปทั้งขี้ดินแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันค่ำแล้ว มันก็เป็นไปบ่ได้หรอก นี่จ้ะ นี่ นี่ พุ้นน่ะ มาเจอเห็ด โอ้ย นี่ เห็ดดำ gråknippesopp โอ้ย ยังสวย ยังสวยเลย โอ้ย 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 นี่ นี่ เจอแล้วนะคะ นี่ อย่างงามเลยค่ะ อีกกอหนึ่งกอใหญ่เบ้อเฮ้อ แต่ว่ากอใหญ่มันเน่าแล้ว มันเน่าถิ่มแล้ว
โอ้ย
กอใหญ่เน่าถิ่ม ตัด
แก่เปื่อยเลย
เบิ่งพี่น้อง
เปื่อย เปื่อยแล้ว
นี่เบิ่งนี่ กอใหญ่ ใส่ล่ะ นี่ หม่องนี่ เน่าถิ่ม จ้ะ
โอ้ย เปื่อย เห็ดมันเปื่อยเลยจ้ะ เบิ่งนี่
โอ้ย นี่จ้ะ ตัวนี้
กอ 1 กิโล กอนี้ นี่จ้ะ นี่ โอ้ย นี่ เบิ่งนะ
โอ้ย นี่ ดู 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 จ้ะ นี่ โอ้ย เนี่ยนะ กำลังดอก ตุ่มๆ นี่กำลังตุ่มๆ นี่จ้ะ พี่น้องเนี่ย ดอก นี่เห็ดดำ เริ่มออกแล้วจ้ะ เริ่มออกแล้ว ปาด อันทาก คือมาหยาดกินดีแท้ ทากนี่ก็ได้ เนี่ย มากินดอกใหญ่ นี่อีกตัวหนึ่งเนี่ย อันนี้กอใหญ่จักหน่อยหนึ่ง ก็มาทางนู้น ก็กอนี้ นี่จ้า เบิ่งเลยจ้า เออ มาเบิ่งเด้อ เห็ดดำ เห็ดดำเด้อจ้าพี่น้อง เบิ่งเลยจ้า โอ้ย นี่ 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 ดอกกำลังสวย นี่ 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 อวบ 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 เนาะเนี่ย โอ้ย นั่นน่ะ นี่กองกากสากอยู่เห็นน่ะ นี่จ้า จะมาเก็บด้วยกันนะจ้า เก็บเด้อ เก็บนำกันเด้อจ้า โอ้ย โพดโพจ้ะพี่น้องเอ้ย ดู ดู ดูนี่ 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 นี่ นี่ เบิ่งเด้อ นี่ กะต่านี่สิเอาเบิดบ่น้อนี่นะ เบิ่งจ้ะ พูน พูน นี่ เบิ่งเด้อจ้ะ นี่ นี่ เอาหมดไหมคะ นี่กะต่า นี่เด้อกะต่านี่ จ้ะ เอาเบิดบ่น้อ สิเอาเบิดบ่น้อ โอ้ย